เราเกิดมามีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย มือเปล่า เสื้อผ้าก็ไม่มีสักตัว มาเอาอยู่ในโลกนี้นี่ มาห่มมาใส่ เวลาจะตายจะเอาอะไรไป ไม่ได้เอาอะไรไป ไม่มีอะไรเลย ร่างกายนี้ดับสูญไป เป็นขี้ฝุ่นขี้ผงไป ไม่เหลืออะไรเลยนะ ดังนั้นที่ดินจริงๆ แล้ว เราสักแต่ว่าเราถือโฉนดอยู่ใช่ไหม ถือโฉนดอยู่ ก็ไม่ใช่ของเรา ถือโฉนดอยู่สักแต่ว่าเป็นของเรา มีที่ดินเป็นของเรา แต่จริงๆ แล้วเป็นของโลกนี้ ไม่มีของใครเลย สักแต่ว่าถ้าเรายึดมากๆ ก็เป็นของเราเนี่ย เวลาเสียไปก็ทุกข์ เห็นไหมล่ะ สุดท้ายเวลาจะล้มหายตายจากไปก็ต้องส่งทอดไปให้ลูกให้หลานหรือให้ใครไป ตัวเองก็ไม่ได้อะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ร่างกายก็ดับสูญไป กรรมแบบไหนที่เขาจะได้รับ นตฺถิ กมฺมํ สม พลํ แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี เขาจะได้รับอย่างแน่นอน ช้าหรือเร็วก็อีกเรื่องหนึ่ง